สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงกะหรี่หมูกันค่ะ เป็นสูตรแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะคะ หลายๆท่านที่ชื่นชอบในการทานผงกะหรี่นะคะ เราก็ต้องมาทำเมนูนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมของเมนูนี้นะคะ มีหมูสันคอค่ะ มันฝรั่ง หอมใหญ่ แครอท แอปเปิลนะคะ และมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะสำหรับแอปเปิลนะคะ เราจะไม่ใช้แอปเปิลเขียวนะคะ เพราะว่ารสชาติจะเปรี้ยวเกินไป ใช้แอปเปิลอ่าพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ ที่ไม่เปรี้ยวนำนะคะ ต่อไปเป็นข้าวสวยนะคะ โยเกิร์ตค่ะ อันนี้ใช้รสดั้งเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงแต่ง ตามด้วยเนยจืด ผงกะหรี่ โชยุ และน้ำซุปปลาคัตสึโอะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าปลาคัตสึโอะนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้คุณผู้ชมก็แค่นำไปต้มกับน้ำเปล่าก็จะได้น้ำซุปปลาคัตสึโอะแบบนี้ค่ะ ดูส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ อย่างแรกก็คือการเตรียมผักนะคะ อันนี้เราปลอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผักและผลไม้นะคะ ทีนี้เราจะต้องมาหั่นค่ะ ผ่าครึ่งหอมใหญ่นะคะ แล้วก็หั่นชิ้นนะคะ ตามความยาว ตามเส้นยาวของหอมใหญ่นะคะจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยแครอทนะคะ แครอทนี้เราก็หั่นท่อนเป็นคำๆนะคะ มันฝรั่งค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ สำหรับแอปเปิลและมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องอานำมาหั่นชิ้นแล้วก็นำลงเครื่องปั่นค่ะจากนั้นนะคะ หั่นเนื้อหมูนะคะ วันนี้เราใช้เนื้อหมูสันคอนะคะ เพราะว่าค่อนข้างนุ่มแล้วก็มีแซมมันด้วยนะคะ ก็จะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยไม่กระด้างจนเกินไปเวลารับประทานนะคะ ผ่าครึ่งกันนะคะ หั่นเป็นชิ้นเต๋านะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งค่ะเราจะเริ่มนะคะด้วยการหั่นแอปเปิลก่อนนะคะ ปอกเปลือกแล้วล้างน้ำแช่น้ำเกลือไว้ด้วยนะคะ แอปเปิลจะได้ไม่ดำค่ะ เอาเม็ดออกด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากตัวแอปเปิลแล้วก็ตัวของมะม่วงแล้วนะคะ หั่นแอปเปิลนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กลงนะคะ จะได้ปั่นได้ง่ายขึ้นนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีรสชาติหวานมากนะคะ อันนี้เราปอกเปลือกไว้ครึ่งลูกพอนะคะ แล้วก็ สับแบบนี้เลยแล้วก็ฝานเลยค่ะ มะม่วงก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นเลยนะคะ ตามด้วยโยเกิร์ตนะคะ จากนั้นก็ปั่นรวมกันค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ลองเช็คดูนะคะว่า ละเอียดพอหรือยังนะคะ จะต้องไม่มีเนื้อผลไม้เป็นชิ้นๆอยู่แล้วนะคะในนี้ ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนำส่วนผสมนี้นะคะ ไปทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ มาเริ่มในส่วนของการปรุงกันนะคะ เริ่มจากการใส่เนยค่ะ รอให้เนยละลายสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราถึงจะเริ่มใส่เนื้อหมูค่ะ เพราะถ้าใส่หมูลงไปตอนนี้เนี่ยก็จะติดก้นหม้อได้นะคะ ตอนนี้เนยก็เริ่มละลายแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ทานหมูก็สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อหรือไก่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนนะคะให้เนื้อหมูเนี่ยซึมซับของ ตัวเนยเข้าไปในเนื้อของเขานะคะ ไม่ต้องให้สุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปตุ๋นอีกนะคะ แค่ผัดพอให้ เข้ากันดี จากนั้นนะคะก็ใส่แครอทค่ะ และหอมใหญ่นะคะ อ่าไม่ใช่หอมใหญ่ค่ะ มันฝรั่ง สำหรับหอมใหญ่นี่นะคะ ยังไม่ใส่นะคะ เราจะใส่หลังจากที่ตุ๋นไปแล้วครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะถ้าใส่ลงไปพร้อมกันเนี่ย หอมใหญ่ก็จะเปื่อยก่อนนะคะ นี่ก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะคะในหม้อเราก็จะมีหมูนะคะ มันฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะ เสร็จแล้วเราจะต้องตามด้วยผงกะหรี่ก้อนค่ะ อันนี้คุณผู้ชมก็ไปหาซื้อได้ตามเชลฟ์ของ ขายของเอเชียนะคะ หรือ ที่ขายของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีแกงกะหรี่ก้อนแบบนี้ขายนะคะ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ มีทั้งเผ็ดน้อยเผ็ดกลางและเผ็ดมากนะคะ จากนั้นค่ะเติมน้ำซุปปลาคัตสึโอะลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ ตุ๋นไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วจากนั้นค่อยมาใส่หอมใหญ่แล้วเราก็จะตุ๋นต่ออีกค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้เราจะต้องมาใส่หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่นะคะ ก็จะทำให้ซอสแกงกะหรี่ของเราเนี่ยหวานขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงตัวของมะม่วงนะคะ แล้วก็แอปเปิลที่เราปั่นรวมกับโยเกิร์ตไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ส่วนผสมกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ การใส่ผลไม้นะคะ ลงไปในซอสแกงกะหรี่นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ แล้วก็จะทำให้แกงกะหรี่ของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จากนี้นะคะ ตุ๋นต่อไปนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวพอได้เวลาครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะว่าแกงกะหรี่ของเราเป็นไงค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สุดท้ายที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือใส่โชยุนะคะ คนนะคะให้เข้ากัน ตอนนี้นะคะ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ก็เปื่อยนุ่มดีแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สแล้วก็จัดเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการจัดเสิร์ฟนั่นเองค่ะ เตรียมข้าวสวยนะคะ ใส่จานแบบนี้คุณผู้ชมจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวของญี่ปุ่นก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะหาวัตถุดิบอะไรได้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวซอสนะคะ ค่อนข้างเข้มข้นรวมถึงผักต่างๆก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็การันตีได้ถึงความอร่อยแล้วก็ความนุ่มนะคะถ้าคุณผู้ชมได้ลองทำสูตรนี้แล้วลองชิมดูนะคะ จะรู้ถึงความแตกต่างจากสูตรที่ไม่ใส่โยเกิร์ตกับตัวเนื้อผลไม้นะคะ สูตรนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นกว่านะคะ ราดตัวซอสอีกสักหน่อยนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับข้าวหน้าแกงกะหรี่นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมค่ะกับควงตะหลิวกินเที่ยว Thai ไปกับ ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี ค่ะ